สวัสดีปีใหม่ค่ะ
สวัสดีปีใหม่ครับ
ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ ZAAB TODAY นะคะ เรามาจัดรายการสดๆนะคะ เริ่มต้นปีใหม่วันศุกร์ สอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ค่ะ
ย้ำอีกครั้งนะฮะว่าสดถ้าไม่เชื่อคุณผู้ชมเม้นมามาหาเรานะฮะที่แฟนเพจ
ใช่ค่ะ ค่ะ
เก้า เอ็ม คอท นะแล้วเดี๋ยวผมผมตอบกลับตรงนี้เลย
เราจะได้ตอบ
ผมก็อยากรู้ว่าคุณผู้ชมเนี่ยรอชมรายการเราอยู่หรือเปล่านะฮะรายการสดจริงๆเอาไม่มีไลฟ์อ้าวจบกัน
ค่ะ อ้าว อ้าว
แล้วเราจะยืนยันยังไงเดียถ่าย TikTok
<laughs> คือด้วยความที่ว่าหลายคนยังหยุดอยู่ไงพี่กอฟเขาหยุดกันยาวเนอะทำงานกันอีกทีน่าจะจันทร์หน้าเนอะ
ใช่ แต่เรารักในอาชีพ
แต่สตูดิโอของเราเงียบเหงาเลยนะคะ เหงามากเลยนะคะ
ไม่หรอกเรารู้สึกว่าคือหลังจากปีใหม่เนี่ยมันก็มีเรื่องราวที่ต้องอัปเดตอะ
อืม
เออเนาะเราก็เลยไม่อยากทำเทป
จริง
ออกตัวดีไหม
<laughs> ดูเป็นคนดีเลยอะดูขยันรักงานรักอาชีพ
ตอนนี้ก็เป็นทีมงานเรานะฮะก็มีก็วิ่งกันถ่ายกันอยู่
ก็สารภาพกับคุณผู้ชมว่าจัดคิวน้องๆทีมงานน่ะ
เออ
น้องฟลองอ่ะโปรดิวเซอร์เราก็บอกพี่มิ้วต้องมาจัดไม่งั้นมีพี่ก๊อฟคนเดียวเลยวันเนี้ย
ใช่ จริง <laughs> เพราะว่าเออฟ้องบอกว่าพี่ก๊อฟทำคนเดียวได้ไหม <laughs> บอกแล้วแต่ฟ้องนะเออแล้วแต่ฟ้องนะ
อ่ะไม่เป็นไรค่ะ
เออ
คิดถึงคุณผู้ชมค่ะ เราเริ่มต้นปีเราขยันทำงาน
ฮะ
ก็หมายความว่าตลอดทั้งปี เราก็จะมีงานแน่นๆ ปังๆรวยๆ
ใช่ ใช่ผมเนี่ยนะคือวันที่สามสิบเอ็ดเอ่อธันวาคม
อืม ค่ะ
เขาก็รอดูการจุดพลุกันใช่ไหม
ค่ะ
ผมนั่งตัดต่อเลย
ทำงาน
ข้ามปี
จริงเหรอพี่ก๊อฟ
อ่าให้มันงานมันแน่นทั้งปีไปเลย
อันนี้เรื่องจริงใช่ไหมคะ
จริงๆบางคนเขาจะแบบว่าอันนี้เป็นสมัยก่อนนะคุณผู้ชมนะเป็นเหมือนกันไหมที่เขาบอกว่าเอ่อแลกแบงค์พันมา
ค่ะ
สักอ่าสมมุติสักหมื่นใบแล้วกันมันช่วยได้หน่อยแล้วก็นับให้มันครบล้านนับข้ามปี
อืม โห นับซ้ำไปซ้ำมา
ใช่ก็นับเงินล้านมีบางคนเขาบอกแบบนี้
สองใบแต่นับวนไปเรื่อยๆอ่ะ
เออมันเยอะไปไง <laughs> มันลำบากไปหน่อยเอาสักเออเนี่ยหมื่นนึงโอเคนับไปเรื่อยๆแล้วแต่
หลายคนจะ
แล้วแต่ความเชื่อของคนนะ
มีเคล็ดลับในช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ เพราะว่าอยากจะให้ปีต่อๆไปเป็นปีที่ดีใช่ไหมล่ะ
มีบางคนอีกนะอันนี้สนุกมากคุณผู้ชมในรายการสดอะเออเราก็เมาซะหน่อยหนึ่งแล้วกันอยากจะสวดมนต์ข้ามปีไง
ค่ะ ค่ะ
ไม่อยากออกไปที่วัดคนเยอะนะ
ค่ะ
ลำบากสวดนะโมตัสสะอยู่กับบ้านหน้าหิ้งพระ
ค่ะ
แล้วก็สวดแค่นั้นเพราะบทอื่นสวดไม่เป็น <laughs> ก็มีก็มีมันแล้วแต่ความสบายใจของคุณน่ะ
ใช่ บางคนก็จริงๆแล้วอ่ะ ใจอ่ะอยากไปเขาดาว อยากไปส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ นับถอยหลัง
อ่า ครับ
แต่ไม่รู้จะไปไหนไม่มีที่ไป
ใช่
อย่างเช่นคนข้างๆดิฉันเป็นต้น ถามพี่มิ้วอยู่หลายวันมาก มิ้วไปไหนอะ มิ้วไปไหน มิ้วไปไหน
ก็ตอนแรกคุณผู้ชมเขานัดกับผมเป็นดิบดีบอกโอเคพี่ก๊อฟเดี๋ยวเขาดาวนะเรามาแบบว่านัดเจอกัน
ค่ะ
ก็ดูดูพลุแถวบ้านมิ้วบ้านมิ้วเขาอยู่ในเมืองนะฮะปรากฏว่าพอใกล้ๆจะถึงวันเขาดาวเออพี่ก๊อฟมิ้วต้องอ่านข่าวที่อีกช่องหนึ่ง
ค่ะ มิวอ่านข่าวทุกวันจริงๆ
โอ
คืนสามสิบเอ็ด
้
ก็อ่านข่าวค่ะ แล้วก็ตอนนี้บางพื้นที่เขาไม่ได้จุดพลุละเขาใช้บินโดรน
ครับ เออ
บินโดรนเอาให้ดูเป็นแสงสีเสียงเป็นรูปต่างๆอะค่ะ เพื่อไม่ให้เสียงดัง
เนี่ย เราก็เลยเปิดด้วยความเบาๆคุยกันก่อนเพราะว่าหลังจากนี้คุณผู้ชมครับข่าวเนี่ย
โอ้โห มันหนักมาก
แล้วก็ส่วนใหญ่ก็เกี่ยวกับการจุดพลุก่อนที่จะเข้าข่าวนะ
อืม
เอาจริงนะเรื่องจุดพลุเนี่ย เราขอกันมานานแล้วไม่ใช่เหรอขอความร่วมมือ
ขอความร่วมมือ ก็ให้แบ่งโซนนิ่งหรืออะไรแบบเนี้ยค่ะ
ใช่ไหม หรือถ้าหากว่ามันจำเป็นต้องจุดก็เอาแต่พอดีพองามเพราะว่ามันจะมีทุกปีเลยฮะที่เรามักจะเห็นข่าวโทษนะคุณผู้ชมสุนัขเสียชีวิต
อืม ค่ะ อ่ะมี ปีนี้ก็มี
จากอาการช็อก
ใช่
ปีนี้หลายตัวเลยเข้าไปในฟีดโซเชียลเต็มไปหมดเลยเพราะว่าจุดกันเกินเหตุ
อืม ค่ะ
ไม่ต้องอะไรนะแถวบ้านผมนะอันนี้เอาเอาใกล้บ้านเอาแถวบ้านเลย พอถึงเวลาจุดพลุเขาดาวปุ๊บอะ โทษนะคุณผู้ชมโอ้โห นี่กับปืนกล
ขนาดเป็นโซนที่อยู่อาศัยเนาะ
ใช่ทำไมมันเยอะขนาดนั้นนะคือแบบปั๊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 บอย่างเงี้ย
อืม อืม
สุนัขไม่ตกใจก็กลายเป็นตกใจอะ
จริงจริง
คนที่อยู่แถวนั้นแบบที่เขาแบบไม่ได้แบบเขาอยากจะพักผ่อน ก็ไม่ได้พักผ่อน
ค่ะ ก็อยากจะให้ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่แบบพอเหมาะพอสม
อืม ใช่
เอาพอสมควร
ใช่
แล้วก็ให้คำนึงถึงเพื่อนรอบข้าง บ้านข้างๆเราอยู่ในโซนที่เป็นที่อยู่อาศัยหรือเปล่า
ครับ
หรืออยู่ตรงไหนเนี่ยมันควรจะเสียงดังได้แค่ไหน
เนาะ
ใช่ไหม หรือบางทีอะค่ะเราเห็นข่าวบ่อย งานบุญ งานบวชส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
อืม
ยิงปืนขึ้นฟ้า
โอ้โห
อันนี้เราเตือนตลอดนะคะ ไอ้การยิงปืนขึ้นฟ้าเนี่ย พอยิงไปปุ๊บ กระสุนมันไม่ได้ลอยหายไปบนฟ้านะคะ
ใช่ครับ
มันต้องไปตกที่ไหนสักแห่งค่ะ แล้วมันไปตกที่ไหนล่ะ แล้วใครจะเดือดร้อนกับการยิงปืนขึ้นฟ้าของคุณมันเสี่ยงมากนะคะ
ใช่ฮะ
อันตรายมากจริงๆเหตุการณ์นี้วัยรุ่นที่สมุทรปราการ
อืม
ยิงปืนขึ้นฟ้าเฉลิมฉลองส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ กลางซอยวัดด่านสำโรง มีคลิปให้ดูด้วย เพราะว่าเขายิงแล้วเขาถ่ายคลิปด้วย
นี่ไง
อ่ะ ถ่ายคลิปอย่างภาคภูมิใจลองไปดูค่ะ นี่ค่ะ คือเอาความภูมิใจมาจากไหนคะ ยิงปืนขึ้นฟ้าแล้วถ่ายคลิปแล้วโพสต์โซเชียล
แล้วเราเจอข่าวแบบนี้มิ้วเราเจอทุกปีเนอะจนเราไม่เข้าใจว่าเขาไม่รู้จริงๆหรอว่าเวลายิงกระสุนขึ้นไปบนฟ้ามันจะตกลงมา
นั่นไงคะ มันอันตรายมากๆ และมันผิดกฎหมายด้วยค่ะ
ครับ
ซอยวัดด่านสำโรงนะคะ อำเภอเมืองสมุทรปราการค่ะ คลิปนี้ก็แชร์ไปในโลกออนไลน์ ตำรวจสภ.สำโรงเหนือมาตรวจสอบนะคะ และรู้ตัวผู้ก่อเหตุแล้วค่ะ ผู้ชายคนนี้ที่ปรากฏในคลิป ขอมอบตัวเพื่อแสดงความรับผิดชอบต่อการกระทำที่เกิดขึ้น
ครับ
และคุณผู้ชมคะผู้ชายคนนี้เขาเป็นเยาวชน
อืม
อายุเพิ่งสิบหกปี
อุ้ย
แล้วเอาปืนมาจากไหน
มี นั่นไงเอาปืนมาได้ไงอ่ะ
แล้วยิงปืนขึ้นฟ้าได้ยังไงตำรวจสอบปากคำเลยได้ข้อมูลเพิ่มเติมมาแบบนี้นะคะอันดับแรกเลยวัยรุ่นอายุสิบหกปีคนนี้ยอมรับสารภาพว่าก่อเหตุด้วยความคึกคะนอง
ครับ
ปืนไม่ใช่ของผม
อืม
เป็นของรุ่นพี่ในวงเล่า ก็แล้วรุ่นพี่ในวงเล่าเอาปืนไปเหรอคะ
นั่นน่ะสิ
แล้วให้รุ่นน้องวัยสิบหกเอาปืนไปยิงขึ้นฟ้าอย่างเงี้ยเหรอคะ
รับผิดร่วมนะฮะแบบนี้นะเป็นเจ้าของปืนด้วยนะ
ใช่ ตำรวจบอกเหมือนพี่ก๊อฟบอกเลยต้องรับผิดร่วมกัน
อืม
ก็ต้องเอาตัวเจ้าของปืนเนี่ยมาดำเนินคดีด้วยนะคะสุดท้ายก็ต้องดำเนินคดีตามขั้นตอนของกฎหมายเป็นความผิดหลายข้อหาเลยนะคะยิงปืนในที่สาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาต พาปืนไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควรครอบครองปืนโดยไม่ได้รับอนุญาต
ครับ
ทั้งครอบครองทั้งพาปืนทั้งยิงปืนเนี่ยค่ะ
อืม อื้อฮือ
สุดท้ายแต่เป็นเยาวชนอายุเพียงสิบหกปีก็ต้องเข้าสู่กระบวนการกฎหมายในส่วนของเยาวชนแต่ไม่รู้ว่าไอ้รุ่นพี่ที่เอาปืนไปในวงเล่าเยาวชนหรือเปล่า
อ่าอ่า
อันนี้ไม่รู้ถ้าไม่ใช่เยาวชนแล้วก็ดำเนินคดีแบบผู้ใหญ่ปกติ
ฮะ และยังไม่รู้นะครับว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยลูกกระสุนที่ยิงขึ้นฟ้าไปเนี่ยไปตกบ้านใครหรือเปล่า
จริงค่ะ
เนี่ยพอมันออกข่าวมาเนี่ยเดี๋ยวไม่แน่
ค่ะ
อาจจะไปลงบ้านไหนแล้วเดี๋ยวเขาอาจจะต้องออกมา
ใช่ค่ะ
หรือถ้าหากว่ามันอ่ะมันไปลงทุ่งยงทุ่งหญ้าอะไรก็ว่าไป
ค่ะ
แต่มันมีโอกาสจะไปโดนบ้านคนไง
ถูกต้องค่ะ
เหมือนข่าวต่อไปนะผู้ชมฮะน่ากลัวมากๆครับผู้ชายคนหนึ่งฮะอยู่ที่จังหวัดตรังเนาะก็กำลังนอนไถฟีดโทรศัพท์อะจะดูงานเขาดาวไง
อืม
จะดูงานเขาดาวอะฮะดูดูอยู่ปรากฏได้ยินเสียงดังปังเข้าใจว่าหลอดไฟแตก
อืม
เออเออเออหลอดไฟบ้านเราแตกหรือทำไมถึงแตกก็คิดอย่างนี้เนาะ
ค่ะ
มองไปมองมามองไปที่หลังคาเฮ้ยมันมีรู
อ้าว
รูกระสุนฮะ
อ้าว
คนละจังหวัดกับเมื่อกี้แล้วนะ
อืม
รูกระสุนฮะกระสุนทะลุหลังคาลงเข้ามาในบ้านแล้วไอ้ลูกกระสุนที่มันหล่นลงมาเนี่ยผู้ชมครับโทษนะผู้ชมดูภาพผมอย่างนี้ได้นะพอได้นะมันทะลุมาอยู่ประมาณแบบเนี้ยฮะ
โอ๊ย
เนี่ยฮะระหว่างช่วงตัวกับช่วงแขนเนี่ยฮะ
เฉียดฉิวอะ
และ เขาบอกว่าถ้ากระสุนมาเร็วกว่านี้สักหนึ่งนาที ตรงข้างตัวเขาคือลูกเขาฮะ
โอ๊ย
ลูกเขาเพิ่งลุกไปไม่ถึงหนึ่งนาทีเพื่อจะออกไปดูพลุ
อืม
โอ้โห อะไรกันครับเนี่ยเอาไปตามข่าวนี้ฮะ นี่คุณผู้ชมดูสิ ทะลุมาแบบนี้เลยฮะ เหตุการณ์เกิดขึ้นวันที่หนึ่งมกราคมนะครับ เวลาประมาณเที่ยงคืนสิบนาที เกิดเหตุที่บ้านคลองลำเลียง อำเภอย่านตาขาวจังหวัดตรังครับ ที่บ้านหลังนี้เขาเป็นบ้านปูนชั้นเดียวนะ ไอ้ตรงที่ชี้อยู่เนี่ยฮะ มันมีหัวกระสุนปืนสีทอง สภาพสมบูรณ์นี่ไง มันหล่นลงมา
ค่ะ
มิวถ้ามิวเจอแบบนี้ มิวทำไง
อืม โอ้โฮ
ใจสั่นไหม
แล้วมันไวมากนะคะ ช่วงวินาทีที่เกิดเหตุ
ใช่
คือมัน มันหลบไม่ทันหรอก
ใช่
มันเสี้ยววินาที
แล้วมาจากบ้านทะลุบ้านอะ
ค่ะ
เราจะรู้ไหมมันจะมีกระสุนทะลุบ้านลงมา
อืม
เราอยู่ด้วยความปลอดภัย พื้นที่บ้านคือพื้นที่ที่ปลอดภัยที่สุด
ค่ะ
ของทุกคน เนี่ยฮะ เจ้าของบ้านนะครับเขาบอกเล่นมือถืออยู่ดีๆก็ไถฟีดดูว่าเออเขาดาวอะไรเป็นยังไงดูพงดูพลุดูว่าบริเวณไหนเขามีแบบจัดไฟสวยอะไรขนาดไหน อยู่ๆกระสุนมันลงมาแบบเนี้ยแล้วลูกสาววัยหกขวบเพิ่งลุกไปไม่ถึงหนึ่งนาที
อืม
เขาบอกเนี่ยฝากเลย ฝากเลยนะ คือใช้คำว่าอะไรดีอะฝากมีสติ
ค่ะ
เคารพความปลอดภัยคนอื่นหน่อย เพราะข่าวแบบนี้มันมีทุกปี ถ้ากระสุนมันลงมาแล้วตอนนั้นลูกสาวเขานอนอยู่ตรงนั้น มันจะเกิดอะไรขึ้นฮะ
จริง
ใครจะรับผิดชอบ เนี่ยครับ แล้วเนี่ย อย่างเงี้ย สุดท้ายน่าจะจับได้ไหม
จะได้ไหมอะพี่ กอฟ
แล้วก็มึนๆ ไม่รู้ไม่ชี้
ค่ะ
ในการกระทำของตัวเองที่ยิงปืนขึ้นฟ้า แล้วลูกกระสุนไปทะลุลงบ้านคนอื่น ได้เหรอฮะ
อืม
นี่ยังแบบล่าสุดเนี่ย พอดีทีมงานเอาเอาข่าวมาไม่ทัน ผมเพิ่งเจอเมื่อกี้ผมไถฟีดระหว่างที่กำลังมาช่องเก้า
ค่ะ
มีอีกนะ สวดมนต์อยู่ในวัดนะฮะ
อืม
ขออภัย สวดมนต์อยู่ในวัดนะฮะ สวดมนต์ข้ามปีอะกระสุนมาจากไหนไม่รู้อะครับ ทะลุแล้วเข้าตัว
โอ๊ย
เนี่ยเพิ่งเห็นข่าวก่อนมาถึงช่องเก้าเนี่ย แล้วกระสุนเข้าไปในตัว แฟนนั่งอยู่ข้างๆลูกอยู่ข้างๆแฟนงง
อืม
ภรรยาทำไมอยู่ๆล้มลงไป
อืม
ใครรับผิดชอบอะ
เราเตือนกันเป็นประจำเลยนะคะ เตือนกันบ่อยมากอ่ะ มันไม่ใช่แค่คืนส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่อ่ะ งานแต่งงาน งานบวช งานบุญ
เนี่ย
จะยิงปืนกันทำไมคะ
ทำไมอะฮะ คือมันต้องมีสติเอาจริงนะอะคุยตรงๆเลยมันต้องมีสติกับความสุขที่คุณรอรับในวันเข้าปีใหม่เอาจริงส่วนใหญ่นะคนรอเขาดาวก็คือเอ่อเต็มที่นะถ้ามันแบบอยากจุดพลุอะที่มันเป็นแท่งๆอะเขาเรียกว่าอะไร
จริงๆ อืม <chuckles>
ที่มันออกมาแบบแผ่วๆอะปุ๊บ
ไฟเย็นเหรอ
ปุ๊บอะไรอย่างเงี้ยแปดเม็ดสิบเม็ดพอแล้ว
อ่ะ
เออหรือดอกไม้ไฟก็ได้คือจุดเพื่อรับแสงสว่างเข้าสู่ปีใหม่อะไรแล้วแต่คนก็จะคิดกันนะเนาะแต่คือแบบไม่ใช่แบบอะไรแบบนี้ฮะนี่มันเกินเลย
ดอกไม้ เล็กๆอย่างเงี้ยเหรอ อืม ค่ะ
เกินเลยมากอย่าเลยฮะจริงๆนึกถึงคนอื่นเขาบ้างถ้าหากว่ามันอ่าแบบเคสที่ผมบอกไปเนี่ยที่เพิ่งเห็นข่าวมาเมื่อกี้
จริง ถ้าเป็นอะไรหนักๆขึ้นมาเนอะ บาดเจ็บเสียชีวิตอะไรแบบเนี้ย มันรับผิดชอบกันไม่ไหวหรอก
ไม่ดีไม่ดี
อืม
โหจริงๆเรานึกถึงใจสมมุติเราเป็นพี่คนเนี้ย
เนาะ
แล้วลูกอ่ะโอ้ยโอ้โห
เสี้ยววินาที
ใจสั่นไปหลายวันเลยนะ
จริง
ถ้าลูกยังนอนอยู่ตรงนั้นน่ะ
อย่าว่าแต่กระสุนมาจากไหนก็ไม่รู้เลย พลุบางทีก็มาใกล้เกิน <chuckles> มาใกล้มากเลย
อื มจริง
บ้านหลังเนี้ยที่ระยอง
ครับ
ก็ล้อมวงดื่มกินสังสรรค์ เตรียมจะดูพลุ
อืม
เขาดาว เตรียมจะหยิบโทรศัพท์มือถือมาถ่ายพลุ แต่ไงพลุมาใกล้ มากลางวงเลยพี่ก๊อฟ
อุ้ย
มากลางวงจนวงแตกกระเจิงวิ่งหนีกันหกล้มฟกช้ำกันเต็มไปหมดเลย
ฮะ
ไปดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยค่ะ กลางวงจริงๆค่ะ
ตกใจ
ใครจะไปคิดคะ กำลังถ่ายคลิปภาพ อ้าวเขาจุดพลุกันใกล้ๆบ้าน สวยจังเลย
ครับ
หันไปอีกที
เออ
นี่ นี่ แล้วดูเขาวิ่งหนีหกล้มกันฟกช้ำเนี่ยค่ะ
จริง
อุ้ยถ้าถ้าหลบไม่ทันทำไงอะ ถ้าเข้าตัวคนทำไงอะ
จริง มันมาแรงด้วยนะเมื่อกี้
จริงพุ่งตกอะ
ไม่ได้มาแบบว่าเหมือนเหมือนแบบมาเบาๆไม่ใช่นะ โอ้โห
บ้านหลังนี้อยู่ซอยปากคลองน้อยนะคะตำบลแม่น้ำคูอำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองค่ะ
ครับ อืม
แต่เขาไม่ได้บอกว่าใกล้ๆบ้านมันมีอะไรมีเขาจัดงานมีวัดหรือมีอะไรอ่ะ
ฮะ
แต่มันก็จุดใกล้บ้านเขามากเหมือนกันเนาะ
อ่ะใช่เพราะว่ามันมันเห็น
เห็นแสงวาบๆเนาะ
แสงใช่
ก็เลยไม่รู้ว่าใกล้ๆบ้านตรงนั้นน่ะ
แล้วเอาจริงๆนะ
มันมันคืออะไร
คือแบบเขาก็คงคิดว่าเออเรานั่งในบริเวณบ้าน
อยู่ในบ้านใต้หลังคาด้วยมั้งนั่นน่ะ
อืมก็เออชมเพลินๆดูสิ โหน่ากลัวจังเลยอ่ะ
จริง โอ้ใครจะไปคิด
อืม
เจ้าของบ้านบอกว่าก็อย่างที่เห็นในคลิปนั่งดื่มนั่งกินเตรียมตัวเขาดาวเห็นเขาจุดพลุก็หยิบมือถือมาถ่ายถ่ายกันเพลินๆไม่ได้คิดอะไรจากนั่งถ่ายลุกขึ้นไปยืนถ่าย
ครับ อืม
อ่ะสวยดีสวยดีไปไปมาๆเอ๊ะทำไมมันใกล้เราจังเลย
อ่าอ่า นั่นอ่ะ
เนี่ยพวกนี้
อุ้ย
แบบนี้เลย ก็มีน้องคนหนึ่งที่ล้มอะค่ะก็บาดเจ็บฟกช้ำไป ก็เลยเตือนกันอีกแล้วนะคะเป็นอุทาหรณ์นะคะว่าในเขตชุมชน
ครับ
ที่มีบ้านเรือนประชาชนอยู่เยอะๆ ต้องระวังเรื่องของการจุดพลุเพราะบางทีมันอาจจะพลาด
อืม
ผิดทิศผิดทางหรืออะไรก็ตามแต่ แล้วมันพลาดมาขนาดเนี้ย ถ้าน้องๆกลุ่มนี้เป็นอะไรมากกว่านี้เนี่ยใครจะรับผิดชอบ
ใช่
มิวก็เลยสงสัยไงว่าใกล้บ้านน้องเนี่ยมันมันมีอะไรเขาจัดงานหรือมันยังไง
อาจจะใช่นะ
เป็นเป็นโซนจัดงานเหรอคะหรือ
เพราะจุดเยอะนี่
ใช่ใช่จุดเยอะ
แต่ไอโซนจัดการหรือเปล่าไม่ไม่ทราบเนาะเพียงแต่ว่าเออเหมือนมันจุดเยอะนะ
เนาะ
ถ้าจะบอกข้างบ้านจุดโอ้โหจุดขนาดนี้มัน <laughs> ก็ไม่ใช่แล้วมั้ง
คือไอ้การจุดพลุเนี่ยน่าจะควรจะแบบขออนุญาต
ใช่
โซนนิ่งว่าจุดตรงไหนได้บ้างไม่ใช่ใครก็ได้อยู่ดีก็จุดพลุขึ้นมาอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
อื ม ครับ อืมคือหลังจากนี้มันอาจจะต้องแบบมีการคุยเรื่องนี้กันจริงจังไหมเรื่องการแบ่งโซนนิ่งอะใช่ไหมให้แบบแบบเป็นเรื่องเป็นราวจริงๆ
อืม ค่ะ ใช่ใช
จะได้ควบคุมได้
่
ใครอยากจะจุดอ่ะไปบริเวณนี้เลย
ใช่
พื้นที่ตรงนี้จัดไว้ให้เลยเท่าไหร่ว่าไปเป็นไร่เลยก็ได้อะจุดกันตรงนี้จุดกันเข้าไป เออ
น่ากลัวเนาะ
เนาะแล้วก็อาจบริเวณที่มันเหมือนเป็นชุมชนก็จุดได้แต่
ค่ะ ค่ะ
มีข้อกำหนด
ค่ะ
เออนิดหน่อยหรืออะไรก็ กำหนดมา
เนาะเนาะ
เพื่อความปลอดภัยล่ะเอาจริงคือเราไม่อยากรายงานข่าวแบบนี้ในช่วงปีใหม่เพราะว่ามันมีทุกปีจริงๆคุณผู้ชมข่าวที่มันมีคนเดือดร้อนเนี่ย
อุ้ยเนี่ย ใช่ค่ะ จริงนี่ว่าจะชวนพี่ก๊อฟ ล่วงหน้าเลยเขาดาวปีถัดไป
ทำไมอ่ะ
อยากไปเออริมน้ำเจ้าพระยาไปดูพลุ
แล้วพอเจออันนี้ปุ๊บ
เจอคลิปเนี้ย จริงๆนะมิวแอบเปลี่ยนใจว่าถ้าเราไปดูใกล้มากๆอ่ะมันก็แอบน่ากลัวเหมือนกันเนอะบางทีอ่ะ
มิวรู้ไหม
ค่ะ
คิดเหมือนพี่เมื่อกี้ คิดอยู่ในใจ
ค่ะ
เอ๊ะถ้าหากว่าเราไปในพื้นที่ที่เป็นแบบนี้แล้วไปเจอแบบนี้เราทำยังไงดีอ่ะ
ใช่ คือใจเราก็อยากดูพลุนะ เอาจริง
ใช่
ๆ เคานต์ดาวน์อะเนาะ
อืม
โดยเฉพาะสถานที่ที่เขาเป็นโซนจัดงานอยู่แล้วอะ
อืมอืม ไม่ ไม่รู้ละ
อา ค่อยว่ากัน <chuckles>
ค่อยว่ากันค่อยว่ากันอ่ะไปอีกหนึ่งข่าวนะครับอันนี้จะเรียกว่าแจ็คพอตหรืออะไรดีอะ ฟาดเคราะห์
อืม ค่ะ
ฟาดเคราะห์ได้ไหม น่าจะได้อืมก็ไม่อยากจะคิดว่าฟาดเคราะห์มันโอ้โหมันรุนแรงเหลือเกินคุณผู้ชมฮะเพราะว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดขึ้นในช่วง เอ่อระหว่างคืนของสามสิบเอ็ด ข้ามมาวันที่หนึ่งมกราคม
อืม
มันคือช่วงปีใหม่อ่ะช่วงปีใหม่อ่ะ
ค่ะ
มี บ้านบ้านหนึ่งฮะเขาซื้อรถ ขับเคลื่อนด้วยระบบไฟฟ้า
อืม
เขาคงดูฤกษ์ดูชัยมาหรือไงก็ไม่รู้แต่ก็งงแล้วทำไมโชว์รูมเขาเปิดขายวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคม
ค่ะ อืม
เขาซื้อวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคม
ค่ะ
เสร็จแล้วตอนคืนฮะเขาก็ชาร์จ แบตเอาไว้ จะเอามาใช้วันที่หนึ่งมกราคมแหละขับเอาฤกษ์เอาชัย ปรากฏว่าช่วงเที่ยงคืนฮะ พี่สาวมาบอกเขาว่า เฮ้ย มีควันขึ้นที่รถ
โอ้
ป้ายแดงที่เพิ่งซื้อมา
ค่ะ
ตกใจฮะรีบวิ่งลงไปพยายามจะเอาน้ำดับ ดับไม่สำเร็จสุดท้ายสภาพเป็นแบบนี้ครับ
โอ
มิว
๊ ย น้ำตาไหล
ป้ายแดงพี่ย้ำนะ
โอ๊ย
ซื้อในวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปด เหตุการณ์เกิดขึ้นระหว่างค่ำคืน ที่มันจะก้าวเข้าสู่วันที่หนึ่งมกราคม ปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเก้า
โอ๊ย เสียใจอะ
เนี่ยฮะ
มันเหลือแต่ซากเลยพี่ก๊อฟ
นึกถึงใจคนสิเนาะ ซื้อรถป้ายแดงจะเอามาขับรับปีใหม่ เจ้าของรถเนี่ยฮะเอ่อที่บ้านเขาทำเป็นสวนกล้วยไม้ส่งออกเนาะ เขาก็บอกก็ซื้อมานี่แหละ นะฮะซื้อมาเสร็จปั๊บก็เอามาชาร์จไฟช่วงสี่ทุ่ม ราคา หนึ่งจุดสี่ ล้านบาท
โอ้โฮ
ประมาณสักเที่ยงคืนพี่สาวไปบอกแกแก ที่รถควันขึ้นน่ะ เขาก็ตกใจฮะรีบวิ่งลงมาเลยพยายามจะดับครับ ดับไม่สำเร็จ สุดท้ายโทรตามสิครับนะฮะ ให้หน่วยดับเพลิงมาช่วย ก็เนี่ยครับเอารถดับเพลิงมา ก็ดับได้ แต่ว่าสุดท้ายเอาจริงๆยังไม่ชัวร์ ว่าสาเหตุมันเกิดจากอะไรอ่ะ
อืม
มันเกิดจากอะไรอะครับก็รถมันป้ายแดง เออ เนี่ยดูสิหมดเลยอ่ะ หนึ่งล้านสี่แสนบาทมิ้ว
ค่ะ แล้ว
ยังไงดีอะฟาดเคราะห์เหรอ
เคราะห์มันใหญ่เกินไปค่ะ
มันใหญ่ไป มันใหญ่ไปแล้วยังดีนะไอ้ตรงที่ไหม้เนี่ยฮะ มันเป็นโรงรถที่เขาทำแยก เอาไม่ได้แยกหรอกอยู่ในส่วนหนึ่ง ของบ้าน
มีทะเบียนรถค่ะ
ห้าสองห้าสาม
แต่ทะเบียนกลับหัวอยู่นะคะ ต้องกลับไหมคะ <laughs> ก็สงสัยอะค่ะ
ถ้ามิ้วแบบนี้พี่ต้องรีบพักโฆษณาแล้วเนี่ย
<chuckles> ขอ ขอป้ายทะเบียนอีกทีได้ไหมคะ
ห้าสองห้าสามกลับหัว
<chuckles> ใช่ ป้ายกลับอยู่งี้ค่ะ
เออ
เอ๊ะ ออกรางวัลวันนี้ใช่ไหมคะ
วันนี้
อืม
ห้าสองห้าสาม ไม่ทันแล้วทีมงาน แล้วทำไมไม่เอามาข่าวแรกอ่ะ หมดกันเลย
หรือคุณพี่เจ้าของรถอาจจะถูกรางวัลในงวดวันนี้ก็ได้นะคะ
รางวัลที่หนึ่ง
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เหรอก็จะกลายเป็นอะไรสามห้าสองห้า
นี่ไงกลับงี้เห็นนะ
ตุ๊ดตุ๊ดอย่างเงี้ยเหรอ ใช่ไหมสามห้าสองห้าตุ๊ดตุ๊ดไปหาตัวหลังเอาอีกสองอัน หนึ่งสี่ สามห้าสองห้าหนึ่งสี่ราคารถไง
อ๋อ ล้านสี่
เอาไปกันใหญ่ละ
ไปกันใหญ่จริงๆ
ไปกันใหญ่ละหมายถึงผมเนี่ยนะ
แต่ แต่เห็นใจเขาว่า
<laughs> จริง นึกถึงเราอะ
จริง
โอ้โหแบบ หดหู่อะมันห่อเหี่ยวเลยอะ
แล้วอย่างนี้ประกันเขาจะยังไงอ่ะ บางทีรถที่เป็นระบบไฟฟ้าประกันอาจจะไม่ได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่าเราก็ไม่รู้เนาะ
ก็ไม่รู้เนาะ แต่โอเคละความเป็นป้ายแดงยังไงก็ต้องถ้าหากว่าทำประกันได้ก็ต้องเป็นประกันชั้นหนึ่งอยู่แล้วแต่ว่าเขา
ใช่ใช่
เขาดูแลไอ้เรื่องอัคคีภัยอะไรนี่ไหมอะเพราะว่าเป็นรถระบบขับเคลื่อนไฟฟ้าเนาะ
ใช่
เออเราก็ไม่รู้เราก็ไม่มีด้วย
โอ้ยเสียใจอ่ะ
จริงๆดูสิ
<chuckles>
มิ้วแล้วมันช่วงแบบ
จริง
มันกำลังข้ามเข้าสู่วันที่หนึ่งมกราคมอะ
ได้ใช้รถหรือยังก่อน เพิ่งเอาออกมาจากศูนย์เลยอ่ะ แล้วเอามาชาร์จไว้อ่ะ
ก็นั่นแหละก็ขับจากศูนย์มาจอดชาร์จอะ โอ้โห
<sighs> อ่ะคุณผู้ชม
อืม
เรื่องที่มิวจะเล่าจากอุบัติเหตุบนท้องถนน มันนำไปสู่การจับกุมเรื่องของยาเสพติด
ครับ
มีรถจักรยานยนต์คันหนึ่งนะคะ ไปประสบอุบัติเหตุรถพลิกคว่ำคนขี่รถถึงขั้นเสียชีวิตเลย
ฮะ
ปรากฏว่าตำรวจก็ไปในที่เกิดเหตุนะคะ แล้วก็ไปเก็บรวบรวมพยานหลักฐานในจุดเกิดเหตุ ไปเจอโทรศัพท์มือถือไปเจอข้าวของเครื่องใช้ส่วนตัวและ
อืม
เจอยาบ้า เป็นร้อยเมตร
อุ๊ย
และพอเปิดดูโทรศัพท์มือถือตั้งใจว่าจะติดต่อญาติของผู้เสียชีวิตใช่ไหมคะ
ครับ
ปรากฏว่ามันมีข้อความจากเบอร์เบอร์หนึ่ง ทวงค่ายาเสพติด ทวงรถจักรยานยนต์
ไปอีกเรื่องเลย
ตำรวจตามไปเลยไอ้คนนั้นน่ะที่ทวงค่ายา ตำรวจตามไปจับแล้วมียาอีกเป็นร้อยร้อยเม็ด นี่มันขยายผลไปได้แบบนี้เลยนะคะ
โอ้โฮ
เหตุการณ์นี้นะคะเกิดขึ้นที่จังหวัดชลบุรีค่ะ
ครับ
นี่ค่ะเป็นรถจักรยานยนต์เสียหลักพลิกคว่ำที่ป่าหญ้าข้างทางค่ะที่ตะเคียนเตี้ยอำเภอบางละมุงนะคะ
ครับ
คนขี่ชื่อว่าในหนุ่มอายุสี่สิบสามปีเสียชีวิตค่ะ แต่สิ่งที่เจอคือยาบ้าสองร้อยเมตรปลอกกระสุนปืนโทรศัพท์มือถือกระจายเกลื่อนเลยนะคะแต่ไอโทรศัพท์มือถือเนี่ยสิคะขยายผลจนไปจับอีกคนหนึ่งได้
เออ
เพราะข้อมูลในโทรศัพท์มือถือเนี่ย มีข้อความทวงค่ายาเสพติด ทวงรถจักรยานยนต์
ครับ
และเบอร์โทรศัพท์นี้ตำรวจตรวจสอบอ๋อเจ้าของเบอร์ชื่อว่าในก๊อฟ ตำรวจขยายผลตามไปจับในก๊อฟในก๊อฟอายุสามสิบสองปีพอไปเจอตัวในก๊อฟที่บ้านมียาบ้าอีกสี่ร้อยเม็ด
โอ้ ก๊อฟเอ๊ย
ในก๊อฟ
ก๊อฟเอ๊ย เสียชื่อหมดเลยก๊อฟ
โอ้ย
โอ
มีปืนไทยประดิษฐ์อีกสองกระบอก
้ ครับ
บ้านก็อยู่ที่บางละมุงที่ตะเคียนเตี้ยอำเภอบางละมุงชลบุรีนี่แหละก็อยู่ไม่ไกลสุดท้ายโดนจับนะคะก็ต้องดำเนินคดีค่ะ
ครับ อืม ครับ
แล้วปรากฏว่าพอไปตรวจสอบประวัติของในก๊อฟอ้าวมีคดีติดตัวด้วย มีหมายจับของศาลที่พัทยาข้อหาพยายามฆ่า
โอ้โฮ
และร่วมกันมีปืนร่วมกันพาปืนร่วมกันยิงปืนเป็นคดีตั้งแต่สิบแปดมีนาคมปีหกแปดค่ะ
โอ้ โอ้โฮ
เป็นคดีค้างเก่าอยู่นะคะ
ครับ
สุดท้ายเนี่ยแหละค่ะก็ต้องดำเนินคดีในก๊อฟเพราะว่าตัวคนขี่รถจักรยานยนต์ที่ประสบอุบัติเหตุเขาเสียชีวิตจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นน่ะนะคะในก๊อฟบอกว่าผมเองแหละเป็นบุคคลตามหมายจับค้างเก่าเพราะเคยไปดักยิงคู่กรณีไปนัดหนึ่งแล้วหนีผมไม่รู้ตัวเลยนะว่าผมมีหมายจับ
อืม ครับ อะ ฮะ
ก็ตั้งแต่เท่าไหร่อะสิบแปดมีนาคม
เหรอ? มันนานแล้วไง
อืมผมไม่รู้ว่าผมโดนออกหมายจับ ส่วนยาเสพติดของผมจริงๆส่วนรถจักรยานยนต์ที่ผู้เสียชีวิตขี่ไปประสบอุบัติเหตุ
ครับ
และปืนเนี่ย ก็คือยอมรับว่าเขาอะเป็นเจ้าของรถจักรยานยนต์และคนที่ขี่ไปประสบอุบัติเหตุยืมรถเขาไปเหมือนกับว่าไอ้คนนั้นจะเอายาไปส่ง
ครับ อา เหมือนกับว่า
เหมือนกับว่าเขาเสียชีวิตไปแล้วไม่อยากปักปำเขาแต่ในก๊อฟให้การพาดพิงไปว่าก็เขาว่าเหมือนกับจะเอายาไปส่ง
อาๆ ครับๆ อืม
แล้วเอารถก๊อฟไปแล้วไปนานก๊อฟก็เลยสงสัยว่ามันจะขโมยรถหรือเปล่า
อ๋อ
เลยต้องทวงทวงทั้งค่ายาว่าเหมือนกับส่งยายังได้เงินมายังแล้วรถเอามาคืนยัง
อา
นึกออกมาเลยทวงสองอย่างทวงค่ายากับทวงรถ
อาๆๆ ครับ
เพราะสงสัยว่าขี่รถไปส่งยา แต่สุดท้าย
ซึ่งก๊อฟไม่รู้เลยว่าสิ่งนี้นี่แหละ
เขาเสียชีวิต แล้วก็โยงมาถึงก๊อฟได้แบบนี้
เออ
อืม ถูกดำเนินคดีหลายข้อหาเลย และคดีครั้งเก่าก็ต้องเนี่ย ก็ต้องถูกดำเนินคดีไปด้วย
ครับ
อ๋อ
โอ้โห
แต่ละเรื่องแต่ละราวเป็นไง เข้มข้นต้อนรับปีใหม่
ถึงบอกต้องเปิดรายการเบาๆไป
ทำไมเราไม่เบาเนอะ จริงๆปีใหม่มันต้องแบบสนุกสนานคลื้นเครง
ไม่เลย
หรือรอช่วงท้ายๆสีสันโซเชียล
<laughs> โอเคก็ได้
อ่ะ <laughs> เดี๋ยวพักก่อน
เอา ครับครับ
ค่ะ